คนไข้อายุประมาณ หกสิบ นะทำไฮฟู่กับหมอเมื่อประมาณ สาม เดือนก่อนนะ วันนี้เนี่ยกลับมาทำอีกรอบนะครับ บอกว่าหน้ามันดูกระชับขึ้นนะ ปกติเวลาที่มีใครมีปัญหาเรื่องหน้าหย่อนคล้อยนะ แล้วก็แบบหน้าห้อยมากๆนะ หมอก็จะบอกเลยว่าไฮฟู่เนี่ยนะมันช่วยได้แค่ระดับหนึ่งเท่านั้นนะครับ มันไม่ได้ผลไม่ได้ว้าวขนาดนั้นนะ แต่ถามว่าได้ผลไหมมันก็ได้ผลนะ เออแล้วก็คนไข้คนนี้เนี่ยนะเป็นผู้หญิงอายุประมาณ หกสิบ ปีเนาะ เออแล้วก็ทำไฮฟู่กับหมอเมื่อประมาณ สาม เดือนก่อนอ่ะ เออตอนแรกหมอก็บอกคนไข้แต่ว่าอุ้ยคนไข้หน้ามันหย่อนคล้อยมากเลยนะ ปกติไฮฟู่นี่นะมันเหมาะกับใครบ้างเหมาะกับคนที่หย่อนคล้อยอ่าเล็กน้อยถึงปานกลางนะ แต่คนไข้คนนี้นี่คือแบบหย่อนคล้อยมากเลยนะ แล้วแบบเป็นห้อยๆตรงนี้ด้วยเธอซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบรักษายากมากขนาดคนไข้ที่แบบไปผ่าตัดดึงหน้ามาแล้วบางคนตรงนี้ก็ยังแบบยังไม่ค่อยหายห้อยเลยนะเออวันนี้คนไข้กลับมาคนไข้บอกว่าเออหมอที่ทำไฮฟู่ไปรอบที่แล้วนะเธอเออคุณหมอมันแบบหน้ามันดูกระชับขึ้นมากเลยเวลาถ่ายรูปแล้วรู้สึกมั่นใจขึ้นมากเลยนะเออทีนี้หมอก็จะบอกให้ฟังว่าไอตัวคนไข้แม้ว่าจะอ่าไม่ว่าจะหน้าหย่อนคล้อยมากนะแต่ว่าการทำไฮฟู่เนี่ยนะมันก็ช่วยให้มันดีขึ้นได้ระดับหนึ่งนะโดยที่ว่าทำไปแล้วอะครั้งแรกอ่ะมันก็หน้ามันก็จะยกขึ้นเลยนะแต่ยกจากอะไรยกจากความร้อนนะที่ทำให้คอลลาเจนเนี่ยมันมีการหดตัวทำให้หน้ามันกระชับขึ้นนะเวลาผ่านไปที่หนึ่งเดือนน่ะเออคอลลาเจนก็จะมีการสร้างเสร็จแล้วนะทำให้หน้ากระชับขึ้นระดับหนึ่งนะพอผ่านไปสองเดือนหน้าก็จะแบบมีคอลลาเจนเพิ่มมากขึ้นแล้วก็คอลลาเจนน่ะมันจะสร้างขึ้นไปเรื่อยๆถึงประมาณสามเดือนเลยนะครับนะทีนี้ เขาก็เลยบอกว่าเออเวลาที่ยิงไฮฟู่นะควรจะยิงทุกหกเดือนใช่ไหมเออก็ปีหนึ่งก็ตกประมาณสองครั้งนะแต่หน้าหมอเองนะคือหมอก็ยิงแบบประมาณสามเดือนทีนะเหมือนคนไข้รายนี้แหละนะแล้วก็เนี่ยก็จะได้อย่างนี้ค่ะอายุสี่สิบหน้ามันก็จะไม่มีความห้อยอย่างนี้เห็นไหมเออเพื่อนรุ่นเดียวกันนะคะแต่อายุสี่สิบเนี่ยคือคือห้อยไปเยอะแล้วอะคือหน้าไม่ได้อย่างนี้ขนาดเราเห็นไหมมีความแน่นมีความอะไรอย่างนี้นะนี่นะ อันนี้เป็นคนไข้คนที่สองแล้วนะที่แบบว่าเออ ที่กลับมานะเราบอกว่าเออมันได้ผลโอเคมากพอใจมากอยากอยากมายิงต่อนะเออแล้วก็มีบางคนสงสัยว่าเออแล้วถ้ามันได้ผลดียิงทุกเดือนเลยได้ไหมหมอหมอจะบอกว่าไม่ไม่ควรยิงทุกเดือนนะเพราะว่าการยิงทุกเดือนเนี่ยหมอจากที่หมอบอกเมื่อกี้ไงว่าคอลลาเจนมันสร้างสูงสุดที่สามเดือนถ้าเราไปยิงซ้ำก่อนเช่นว่าไปยิงทุกหนึ่งเดือนมันก็จะทำลายคอลลาเจนนะที่มันสร้างขึ้นมาแล้วนะประมาณว่ายังสร้างไม่เสร็จเลยเธอก็ไปทำลายมันอีกแล้วการยิงเป็นการทำลายนะทำลายเพื่อกระตุ้นให้มันสร้างขึ้นมาใหม่นะแล้วที่บางคนบอกว่าหมอแล้วแล้วตัว Ulthera เนี่ยมันดีกว่าไฮฟูจริงไหมมันดีกว่าไฮฟูจริงนะแต่ว่าผลมันก็ไม่ได้ดีกว่าไฮฟูมากขนาดนั้นนะจากประสบการณ์หมอหมอรู้สึกว่ายิงไฮฟูนะมันได้ความกระชับประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Ulthera นะโดยที่ Ulthera นะมันแพงกว่าสามเท่าเธอ สี่หมื่น ยิง Ulthera ได้สี่ร้อยช็อตนะแต่ว่า หนึ่งหมื่นสองพัน อ่ะยิงไฮฟูได้ไม่จำกัดช็อตเลยหกร้อย แปดร้อย หกร้อยถึงแปดร้อยช็อตเลยนะเออมันก็คุ้มกว่า